Hold up.
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ตายตาย ตีกันตายแล้วเอา
โดนหนึ่งนัดด้วยโดนหนึ่งนัดด้วย
หลบหลังหลบหลัง
ไอ้อ้นก็มาเอาคืนครับจังหวะนี้
ตายตาย ตีกันตาย เอาไอ้เชี่ย
ไอ้ผมให้น้องผมเอาเลยนะ
ยังจะเล่น
ขอดูหัวพี่อีกทีนะโดนเตะแน่
โอ้โห
ชุบแม่ง พี่เตะได้เหรอต่อยได้อย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
อาจจะ ไอ้เชี่ย แม่ง เฮ้ย ไอ้จะ อ้าว เอาบ่ เอาบ่ เล่น มีเล่นมีเล่น
เราขโมย
ไอ้กูไม่ทำใครเลยนะไอ้เหี้ยกูเดี๋ยวกูเอาคืนแน่เรื่อง
ยังจะเล่น นี่มึงนัดกันมาเต้นใช่ไหม
กูไม่เกี่ยวนะ
จ้า
เฮ้ยได้เอาเลยเอาเลย ไอ้พี่ตี
เอ้ยเอ้ยเอาละเว้ย
เอาไปหมดเลยไอ้สัสพี่ดิว
เอาปลาเอาจะ
ไอ้ดิวตัวกูยิงไอ้
ไส้
อย่าไปกลัวเว้ยอย่าไปกลัวเว้ย
ไปมายิงกันหมด
แม่ง
ตีกัน เดี๋ยวพวกตีกัน
ว่าแม่งไม่ได้เล่นดี อันเอาเข้าไป
พวกตีกัน
คืนนี้นัดกันมาเต้น อะจะ อะ
ไอ้กิมมึงเออโดนมีดแทงอะไรวะ
เอ้ยกูไม่รู้ไงคือเข้าใจว่ากูแบบคิดว่าจะมาเต้นเฉยๆไงอะไรอย่างงี้ อ๋อ อย่าอย่ายิงกันสิเอ้ยจับ อื้อหือ เอาบอก ทำไมต้องทำไมต้องทำร้ายกันด้วยอะ
ปาจิงโกะยิงกูเหรอ
โกะไหนวะ โกะไหนวะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยตอนไหนเป็ดเอา แม่งไม่จบด้วยนะ ไม่จบ เออ โอ้โหไอ้สกอร์กูสวยมากเอ้ย
เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
เฮ้ยมันยิงกูจากตรงไหนวะ
เล่นแม่งเล่นแม่งเล่นแม่งเลย
แล้วด่านนี้กูไม่เคยเล่นด้วย นี่ไงเจอแล้วมึงอยู่นี่นี่เอง
เฮ้ย
<laughs> ปืนอะไรมายิงกันวะเนี่ย
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
เอ้ยจะ โอ้
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเออเอาแม่งเลย
เราจะไม่ทำให้สกอร์มัน เน่าไปกว่านี้
เอามันเอามันเอามัน
เอา <laughs> ไม่
เอาบ่เอาบ่
เอาไว้ต้องปาดักบู
อันนี้กาไม่มีอะไรหรอกเว้ยเอาเลย
เออ
พูดอะไรวะเอาหม้อบ้า
หม้อ
ไก่
หม้อเขาบอกเอาหม้อเขาไม่ได้เอาหม้อมงหม้ออะไรมึง เอาเอ็กอะ นั่น
อ้าว
เอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย เอามันเว้ยเอามันเว้ยเอาให้หนักเอาให้หนัก อย่าให้มันเหิมเกิมเว้ยให้มันเหิมเกิมเว้ยเอาแม่ง
เหิมเกิม เหิมเกิม แล้วทำไมกูปาไม่ได้ค้างด้วยนั่น
เกินไปแล้ว
ตัวยูเลยยิมมึง
เอาเว้ยลงทีมสองเว้ยเนี่ย
โอ้แล้วดูปิง
เอาเหรอเอาเหรอ
โอ้ย ปิงปิงแดกปิงแดก
ลิ้นทีมสองเว้ย
ปิงแดก ปิงแดกอ่า
ทีมสองไอ้สัส
ปีแดง2 โลร้อยขายปี
เฮ้ยเฮ้ยเอามันดิเอามันดิ
กูขายปิงแล้วตอนนี้ฝัดด้วยเอา
ลงลิ้นทีมสองเว้ย
ลงเรียนทีมสอง
เอาดิเอาดิเอาดิลงลิ้นทีมสองกับทีมหนึ่งทีมไหนมันจะเจ๋งกว่ากันวะ
<laughs> โอ้ยเห็นอยู่ เนี่ยแล้วปิงกูก็แดกแล้วกูก็ปาใครไม่โดน
ลงลิ้นทีมสองเว้ย
ดู
เฮ้ยลงลิ้นทีมสองเว้ยลงลิ้นทีมสอง
พอละเดี๋ยวตัดจบเดี๋ยว
เฮ้ยมีคนติดลบด้วยวะลง
ไปเลยตีกันเลยกูไม่ยุ่งด้วยแล้ว
ใครจะเอาใครจะเอาโอ้
เฮ้ย อะไรวะ
ลงลิ้นทีมสองเว้ย
ไม่รู้
บอมันคืออะไรวะบอบ้าอยู่
อู้ ไม่ได้ติดปิงเลยเนี่ยตอนนี้
เฮ้ยลงลิ้นทีมสองเว้ย70 กว่าตัวลงลิ้นทีมสอง
ว้าว
ไอทีมไอ
<laughs> ผมไม่รู้ผมเมา เออจะปะ
ไข่บ้าวะเอาบอบ้าไปอยู่
บอ ใครมันบอวะเฮ้ย
ไงวะแบบใส่น้ำไงวะ
ใส่ ใครมาติด-12วะเฮ้ยมึงไปแก้สกอร์หน่อยดิ
ลงลิ้นเว้ยลงลิ้นเว้ยลงลิ้นทีมสองเว้ย
ลงลิ้นทีมสองอุ้ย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 
เฮ้ยลงลิ้นทีมสองเอาหน่อยเว้ยลงลิ้นทีมสองเว้ยเอาดิ
โอ้ ระบงระเบิดนี่มันเกรงใจกันบ้างก็ได้
หน่อยเอาหน่อยมา
ลงลิ้นทีมสองเว้ย
ทีมเรียบปลุกไอทีมเนี่ยปลุก
เหี้ยแอบนี่ว่ะเย็บแอบ
อุ้ยจะ
ของมาเลยเนี่ย
เฮ้ยลงลิ้นทีมสองเว้ย
เอา
ป้าหมอยป้าหมอย ฟังอีกไอ้จิ๋ม เฮ้ยลงลิ้นทีมสองเอาหน่อยเว้ย
เออ เหนื่อยใจกับตัวเองนะเนี่ย เดี๋ยว
ไอ้ลงลิ้นทีมสองเว้ยลงลิ้นทีมสอง จัดหนักจัดหนักจัดเต็มแน่นอน คืนนี้ที่นี่ที่เดียว
บอกใคร
6 คนนี่แหละ เอาหน่อยเว้ยลงลิ้นทีมสองเย็ดเป็ด ย้ายทีมหนึ่งวอมเว้ย
เอาให้งอม
หนองเคนกูแกหนองเคนกู
หนองเคน หนองเคนนี่ติด-12ไปแล้วอะ คือนี่คือนัดกันมาเต้น
เฮ้ยจะจบแล้วจะจบแล้วเว้ย
นี่ นัดกันมาเต้นปะเนี่ย
เต้นดิ
เต้น เต้นอะไรมึงอย่างนี้วะ
เจอมัน
เอา
ไม่เกี่ยวแค่มาเยี่ยวเฉยๆ
พี่ผมเอาพี่เป็นโล่ได้ไหม
เอาเว้ยเอาเว้ยลงลิ้นทีมสองเอาเว้ย
เป็นโล่ไปเลยล่ะโล่แตก
เข้าไปเข้าไปทีมสอง
โล่แตก
โลแตกกูเคลี้ยงเลย
ไอ้ทีมได้ตั้งหลักเว้ย
มันวิ่งหา
อุ้ย
บุกเข้าแม่งเลยลงลิ้นทีมสองเว้ย
เอาดิอีกนิดเดียวเองจะชนะแล้ว
โอ้เก็บหมดว่ะ สี เฮ้ย
ไอออน <laughs> ไอเชี่ยเอา
เฮ้ยลงลิ้นทีมสองเอาหน่อยดิ ไม่แพ้ทีมหนึ่งดิ
มึงคิดว่าจะแพ้เหรอเนี่ยฮะ
ใครเรียกฮะไอ้เหี้ย เหี้ยลงลิ้นทีมสองเฮ้ยเอามัน จบแล้วเว้ยจบแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
เดี๋ยวจบแล้ว
แป๊บ
นิดนึงนิดนึง
เว้ย ลง
เอ้ย ให้มันได้อย่างนี้ดิ
เฮ้ยลงลิ้นทีมสองเว้ย15ตัว
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเหลืออีก10ตัวนะลงลิ้นทีมสอง10ตัวเท่านั้นลงลิ้นทีมสองเว้ย
จ่า อืม โพกจะ จะมีแต่โพกกันเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยไอ
ใกล้ จบ นี่เลยผมไม่ไปด้วยเอาดิเต้น
6ตัวเว้ย 6ตัวเว้ยทีมสอง
กูเต้นฉลองชัยชนะตรงนี้แหละ เฮ้ยหกตัวเร็วๆดิ
ตัวเองเว้ย
เออห้าตัวแล้ว
เอาปิกาจูมาจากไหนวะอยากได้
เร็วเต้นฉลองชัยชนะอยู่ สี่ตัว สามตัว
โอ้ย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 เว้ยใครเปล่าวะ เฮ้ยตัวเดียวเว้ยตัวเดียวเว้ยทีมสองเอาหน่อยดิตัวเดียว
ตัวเดียว
อันนอไงล่ะโอ้โหสุดยอด
อ่า
ลงลิ้นทีมสองเว้ย
อ้าวแล้วขึ้นได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยพี่เมฆ พี่เมฆอัดคลิป
พอพอ
เฮ้ย เฮ้ย